นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับเราในช่อง AllAboutGame ทุกเรื่องเกมลงไว้ที่นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ผมแอดมินหมีดัซซิ่งแบร์ครับก็จะมาลุยกันต่อกับ เกม Genshin Impact นะครับ กับบอส วันที่หกนะครับ สำหรับวันที่หกผมก็เลือกแท็กไปประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับ ก็จะใช้ไป สี่พันห้าร้อย แต้มนะครับ เพื่อชดเชยเมื่อวานที่ไม่สามารถเก็บได้ สี่พันสี่ร้อย แต้มนะครับ อ่ะเราก็จะเพิ่ม มากูเกนกิอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่สามนะครับผม ก็จะเจอบอสซามูไรสามตัวพร้อมกันนะครับ อ่ะส่วนทีมผมเนี่ยก็จะใช้เป็นทีมเดิมนะครับ ไม่ ปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มนะครับ เป็นทีมแบบสายเกาเลยนะครับสำหรับ damage น้อยอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเน้นถึกนะครับผม ก็คือสลับสับเปลี่ยนใส่โล่นะครับผม ก็ต้องบริหาร skill ดีๆนะฮะ
炭になるがいい。火花を散らせ。反逆の歌を奏でろ。
อันนี้ผมก็เปิด skill ก่อนแล้วกันนะครับผม
騎士の風格に気をつけます。
คือเปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> ครับ อืม อืม
た
รู้สึกว่าบอส Day หกเนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง
や
ฆ่าแบบพร้อมกันนะ ก็คือค่อยๆเก็บทีละตัวก็ได้นะครับ แต่ของผมรู้สึกว่าตัวอะไร อุ๊ยอุ๊ย ตัวบอส ที่เป็น ธาตุน้ำแข็งเนี่ย มันจะเก็บง่ายกว่าชาวบ้านนะครับผม เดี๋ยวต้องล่อมาก่อน
飲みすぎだよ。
ผมดูนะครับ น่าจะเกาได้อยู่นะครับผม ก็คือค่อยๆดักทีละตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจัดการตัวน้ำแข็งก่อนแล้วกันนะครับ วิ ตีแรงนี่หว่า อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ใช้โนเอลใส่เกาะแล้วก็หินไว้นะครับผม เพื่อที่จะได้ ฟื้นเลือดได้ตลอดเวลานะครับ หลักๆก็จะพยายามเก็บ อันติของโนเอลนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปบวกแบบเต็มๆสูบนะครับ เพื่อเป็นการลดเลือดบอสให้ไวที่สุดนะครับผม อันนี้ อุ๊ย โดนดอกนี่ อุ๊ย
火花を散らせ。
คือเมื่อกี้ต้องหลบก่อน เพราะว่า skill ของ เป่ยตู้เนี่ยมันรีไม่ทันนะครับผม
や助けが必要な方がいるはず。はっ。岩、
เราก็ตีไปเรื่อยปั่นๆไว้เรื่อยครับผม
おーや
อ่ะ เปิดอันติไปแล้ว
ロックの時間だぞ。
อืม มันก็ลดไม่ค่อยแรงนะ
助けが必要な方が、やっ
เอาเป็นว่ารออันติโนเอลดีกว่านะครับผม
うん。
อืม อุ๊ย ดีนะหลบทัน น่าจะต้องใช้เปิดโต้เนี่ย เคาน์เตอร์ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม
もっと熱くなれ。よいしょ。任せて、やっ。
อืม แต่โนเอลเนี่ยผมชอบให้มันปั่นนะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนแบบเวลา แบบเวลาเราแบบโจมตีแล้วได้ฮิตเยอะๆเนี่ย
これで間に合いますね。
ช่วงที่ใส่โล่เนี่ยมันจะฟื้นเลือดไวนะครับผม และยิ่งจำนวนศัตรูเยอะเนี่ย ถ้าเกิดโนเอลปั่นโดนหลายๆตัวเนี่ย มันจะเพิ่มแบบเลือดเด้งแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับผม นานมากนะครับ ก็ค่อยๆเกาไปนะครับ คือถ้าเล่นในคอมเนี่ยมันจะน่าจะจับจังหวะง่ายกว่า แล้วก็เกาง่ายกว่านะครับสำหรับ
火花を散らせ。
ทีมนี้นะครับผม แต่ถ้าเรื่องแข่งเรื่องเวลาเนี่ยคือเรียบร้อยนะครับ แข่งไม่ได้นะครับ damage มันไม่ค่อยมีนะฮะตอนนี้ ต้องฟาร์มของอีกเยอะนะกว่าจะทำได้
綺麗。メイドの礼儀に気をつけます。
แต่ max score น่าจะเป็นไปได้ยากเนี่ย ดูจากทรงแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าบิวจนของสุดนะ อืม แต่อาจจะทำได้ก็ได้นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถทำ damage สูงๆ แล้วก็ตีบอสได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องเสียจังหวะในการล็อกหลบอะไรเงี้ย อืม ชาร์จรอ เอา ทีอย่างงี้ไม่ตี เข้า สองพันอีก
ターゲットロック。もっと熱くなれ。
よく見ておけ。
反逆の歌を奏でろ。
อืม อืม แล้วก็ปั่น
やっ。
อุ้ย กดผิด กดผิด มันต้องกดค้าง เอาใหม่ใหม่ ปึง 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 เนี่ยครับ เลือดเราจะเด้งไวมากนะครับผม
やっ、助けが必要な方がいる。
โอ้โห
これで間に合いますね。
ดีนะมีโล่อยู่ ไม่งั้นเจ็บหนักเลย อืม ไปอย่าง แต่สำหรับ เป่ยตู้เนี่ยมันต้องเขาเรียกไงมันต้องแบบพยายามใช้ เอช พี ในการรับ damage นะ เห็นเขาบอกยิ่ง เอช พี เยอะเนี่ยมันก็จะรับได้เยอะแล้วก็สวนได้แรงมากขึ้นนะครับ
リズムに乗れるかい？
ไม่รู้จริงหรือเปล่า เพราะว่า artifact ผมมันก็น่าจะแต่น่าจะจริงนะ สังเกตว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรารับได้เยอะๆเนี่ย เวลาสวนมันจะแรงแบบผิดหูผิดตาเลย เอาการเดินทางของมอเตอร์ไซค์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้จบหลังกิจกรรมนี้ผมก็คงไปเคลียร์อะไรปกติแล้วนะครับผม แต่อันนี้ก็เอามาลงให้เพื่อนๆชมเล่นๆนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่เกาง่ายอยู่นะ ทางทีมพัฒนาอย่างเดฟเขาก็ไม่น่าจะใจร้ายเกินนะครับผม
助けが必要な方がいる。
เราก็ฟาร์มไปเรื่อยก่อนนะตรงนี้ เก็บเกรดไปเรื่อยนะครับ
リズムに乗れるかい？
เดี๋ยวรอรอโล่โนเอลก่อน แล้วค่อยกด ulti นะครับ มันจะได้แรงเพราะว่า โนเอลผมเนี่ยเอา artifact ของ ดินนะครับ ที่ใส่เกราะแล้วจะทำ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จำชื่อ artifact ไม่ได้เพต้าหรือเปล่า
死の風格に気をつけます。
เพต้า เพทรา ทุกอย่างนี้ ก็เน้นเป็น def กับคีนะครับผม อันนี้ยังมีเกาะอยู่ นะครับ ถ้าเกาะ ถ้าเกาะหมดก็คือ damage มันจะหาหายเลย หายไปเท่าตัวเลยนะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือนั่นแหละ แทบจะเท่าตัวจริงๆ
火花を散らす。
อ่ะ ใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแรก
おーや。
คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราจัดการได้ตัวหนึ่งแล้ว มันก็จะง่ายแล้วทีนี้ ก็อดทนนิดนึงนะครับผม ค่อยๆกะจังหวะไปเรื่อยนะครับ ปั่นเข้าไป ยังดีนะโล่ไม่แตก ถ้าโล่แตกนี่ก็เต็มๆแน่
もっと熱くなれ。
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
あたいの最高の音。
ปึ้งหนึ่งตัวนะครับผม โดนอันติของซินหยางเข้าไปนะครับผม
よいしょ。
飲みすぎだよ。
こんやるじゃないか。
อ่ะอีกสองตัวก็ตีตามปกตินะครับ ผมกะว่าจะเก็บตัวโล่ก่อน เพราะว่าตัวโล่เนี่ยเขาแทบจะไม่ค่อยเดินไปไหนเท่าไหร่
やった岩手。
เนี่ยมันจะมีแค่สร้างโล่และดันออกไปนะครับ ก็คือแค่ว่าแบบขาตายดีกว่า เป็นบอสที่อยู่นิ่งๆนะครับผม ต่างจากตัวลมกับน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่มันจะพุ่งไปมา ต้องรีบเก็บก่อน เพราะว่าไม่งั้นมันจะเล่นลำบาก อ่ะพอตีไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยแทบจะไม่เดินเลยนะครับ เดี๋ยวมันนิ่งแล้วเนี่ย อืม แรงมาก โป๊ะ โป๊ะ ก็ผมว่าน่าจะรู้สึกว่าถ้าเทียบกับ Day สาม เนี่ยสำหรับ Day หก นะ ผมว่า Day Day สาม น่าจะยากกว่าตรงที่มันต้อง เขาเรียกไง มันต้องเลี้ยงเลือดอ่ะ อืม มันรีบจัดการไม่ได้นะครับ แต่ว่า Day หก
戦場のお掃除の時間です。
Day หกเนี่ยถ้าเกิดเอาแท็ก damage ออกหมดเนี่ย ใส่โล่ถูกจังหวะก็ช่วยได้เยอะนะครับ อันนี้โล่ยังอยู่ ก็เอา การเดินทางของหัวและสายลม อุ้ย โล่แตกละ เก็บใหม่นะ เอา ตอนเก็บก็หมดซะงั้น
もっと熱くなれ。
นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรละ ก็เล่นวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ใส่เกาะ เก็บเกจใส่เกาะ เก็บเกจไปเรื่อยนะครับผม แล้วก็เก็บผลึกไปเรื่อยด้วย อุ๊ย ไม่น่ามือบอลออกมายิงเล่นเลย สำหรับดิโอน่าผม damage ยังไม่ค่อยมีนะ คือแบบตีแบบเบาเป็นมดเหมือนเดิม นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนจะแนะนำพวกบิวอะไรเงี้ยก็แนะนำได้นะครับ
岩の重さは安心できます。
ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เรื่องการสร้างตัวละครหรือการบิวเนี่ย อืม แถมเล่นในมือถือด้วยลำบากมาก <laughs>
あたいの火花を散らせ。よいしょ、反省しなさい。
อ่ะ โป้งเขาให้ แต่กว่าจะตาย กว่าจะตีบอสตายทีละตัวนี่ ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ สามถึงห้า นาทีเลย
よっはっせいよっよっ
อืม อืม แต่ถ้าเกิดมันอยู่รวมกลุ่มก็เล่นง่ายขึ้นนะครับผม เอาจริงๆ
綺麗に。
ปั่นก่อน อ่ะ ครับ เกาะยังอยู่นะครับ โดนไปครบชุดเมื่อกี้
もっと熱くなれ。
เรียบร้อย
最強の音を聞け。
น่าจะเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งละ เพราะว่าอันติมา โนเอลมาแล้ว
騎士の風格に気をつけます。
อ่ะโล่ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวใช้อันติเลยแล้วกัน แล้วก็พยายามทำปฏิกิริยากับดาบไฟนะครับ เมื่อกี้ที่ เอ้ย ไม่ใช่ดาบไฟ เกาะไฟของซินยานะครับ มันจะได้หล่นผลึกบ่อยๆนะครับ เนี่ย พอหล่นผลึกเนี่ย เราก็เก็บแล้วมันจะมีโล่ครับ ทำให้โนเอลเนี่ย ยังสามารถใช้พลังของ อาร์ติแฟกต์ ที่เพิ่มโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม แต่ซินหยางตีแรงกว่าเนี่ยนะ อืม อ่ะ ก็เกาไปเรื่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็นั่นแหละ สี่พันห้าร้อย แต้มนะครับผม เพื่อชดเชยเมื่อวานที่หายไป หนึ่งร้อย แต้มนะครับ
岩の重さは安心できます。
หลักๆก็จะเน้นลดพลังโจมตีบล็อก แล้วก็ห้ามฟื้นฟูนะครับ เพราะว่าพวกศัตรูถ้าฟื้นฟูเนี่ยมันจะเกายากมาก
助けが必要な方がい
แล้วก็นานนะครับผม อ่ะ ก็วนไปครับตอนนี้ วนไปเรื่อยนะครับ
リズムに乗れるかい？
อ่ะ อันติมาเดี๋ยวใช้เลย เดี๋ยวรอบอสโจมตีก่อน อ่ะ ปึ้ง โอเค อืม อืม
炭になるがいい。
ก็เปลี่ยนตัวทำคอมโบไปเรื่อยได้ฮะ
メリゾの礼儀に気をつけます。
อ่ะ เรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยแล้วตัวนี้ เพราะว่าอันติโนเอลนี่ฟาดแรงมากนะครับผม อ่ะ แล้วก็เก็บโล่ไปเรื่อยครับ เพื่อไม่ให้การทำคอมโบมันหายนะครับผม วิ เอา
火花を散らせ。
ใกล้ละ ใกล้ละ อีกนิดเดียวนะครับผม
よいしょ。
แต่ damage ของซินหยางมันแกว่งๆนะ เดี๋ยว สองพัน เดี๋ยว ห้าพัน เอา หกพัน ก็มา แกว่งมาก อีกนิดเดียวนะครับ อ่ะน่าจะรอบนี้แหละ เอา ไม่ได้ชาร์จเลย โอเคนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับบอส Day หกนะครับ สกอร์คือ สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ชดเชยเมื่อวานร้อยแต้ม อ่ะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งแท็กไว้ให้ดูนะครับ ก่อนจะไป Day เจ็ด ที่เป็น รวมพลบอสทุกตัวแล้ว เราก็จะเกาครั้งสุดท้ายนะครับผม อืมแต่ว่าวันสุดท้ายก็เกาได้ไม่ยากนะครับผม เพราะว่าเราเนี่ยทำ เก็บแต้มมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูแต้มก่อน เอาเอาวิ่งเลย อ่ะโอเค สองหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ ก็เก็บอีก สามพันหกร้อย นะครับ คิดว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่า สามพันหกร้อย เนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ยก็จะเน้นแค่ สามหมื่น พอ เพราะว่ามันเป็น แต้มสูงสุดที่ได้รางวัลแล้ว ถ้าเกิดเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว ก็คือ เน้นแบบชิวๆแล้วกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นแท็กที่เลือกนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม วันนี้ก็ผมแอดมินหมีดับซิ่งแบร์นะครับ จาก AllAboutGame ทุกเรื่องเกมลงไว้ที่นี่นะครับผมก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
AllAboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่